สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 และบริษัทกันตนา เต็มใจเสนอ คดีเด็ด ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม
Kimberly Clark, whose helpful Kleenex products include Kleenex tissues, Kleenex table napkins, new Kleenex towels, and Delsey bathroom tissue. Polident, the soaking cleanser that cleans dentures best. Stops embarrassing denture breath. Polident. Salem Cigarettes, menthol fresh, rich tobacco taste, modern filter too. Salem refreshes your taste. Mobil, the high megatane rated gasoline, engineered to meet your motor's needs.
คดีนี้สามีภรรยาห้ามพลาด ลืมลูกลืมเมียกลางถนน
มอเตอร์ไซค์คันนี้ขับย้อนศรมาครับ คุณตำรวจก็เลยเรียกจับ พอเขียนใบสั่งเสร็จคุณตำรวจก็ปล่อย มันก็เกิดเรื่องครับ อ้าว เฮ้ย ไปไหนเล่า ปล่อยให้ลูกขี่ลมอยู่ได้
ผัวเวร ทีลูกเมียนะมึงลืมนะ ทีเหล้าแล้วไม่เคยลืม ทุกวัน
อ๋อ มันลืมครับ ลืมลูกลืมเมียหมดเลย ลืมเป็นประจำซะด้วย ทำได้ยังไงเนี่ย
คุณตำรวจคะ ลูกฉันไม่สบายค่ะ ช่วยพาไปส่งทีค่ะ
เออ ลำบากคุณตำรวจเขาอีกแน่ รีบไปโรงพยาบาลเถอะ รักษาลูกหายแล้วไปเอาพ่อมันมารักษาด้วยนะ ขี้ลืมจนปล่อยให้ลูกขี่ลมอยู่ได้
งานเนี้ย ถ้าลืมลูกลืมเมียได้ ถ้าลืมเป็นสามี งานเนี้ยใครจะเหลือล่ะครับ
ใครมีเรื่องดี ใครมีเรื่องเด็ด ส่งมาให้เราดูที่รายการคดีเด็ด ตู้ ปณ. 2 ปณฝ. บึงโขงหลาง กรุงเทพ 10242